เคสนี้เป็นเคสที่เศร้าข่าวดังของเมียฝรั่งนะคะลูกติดสามีไล่บี้ทวงสมบัติ บี้ไปถึงประเทศไทย สุดท้ายต้องจบชีวิตของตัวเองเนาะอยู่ดูแลสามีที่ประเทศสวีเดน ยี่สิบ ปีจนวาระสุดท้ายไม่เคยทำงานไม่ได้เรียนหนังสือด้วยสามีบอกว่าทำพินัยกรรมทุกอย่างไว้ให้กับเธอนะคะวัน ที่สามีจากไปพินัยกรรมเปิดขึ้นลูกติด สามีได้ทุกอย่างเธอไม่มีส่วนเลยนะทำพินัยกรรมหลอกพี่น้องขาเนาะเออไล่ออกจากบ้านจึงกลับไปประเทศไทยมิวายลูก ติดของสามีจ้างทนายสืบและทนายทำลาย การสมบัติที่พ่อเขาซื้อให้เธอ ในเมืองไทยเพราะเธอไม่มีความสามารถมีทรัพย์สินนี้ได้ทั้งหมดคือของพ่อของฉันเธอโดนขู่สารพัดจึงตัดสินใจเซ็นเอกสารและจบชีวิตตัวเองเพราะช้ำใจ กับสามีพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นข้อคิดนะคะเคสนี้นี่เป็นเคสที่ออกข่าวดังมากเนาะสำหรับประเทศสวีเดน ก็เอามาตีแผ่อีกครั้งเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับคนได้คิดนะชีวิตเราเนี่ยเมียฝรั่งเนี่ยการอยู่กับ ฝรั่งนะบางทีอะคำว่าพินัยกรรม เขาบอกว่าเขาทำให้เราจริงหรือไม่ อยู่กับมือเราหรือเปล่าหรือเพียงแค่กระดาษเอกสารกรอกเขียนไว้เท่านั้นนะคะเราโดนหลอกให้เขาหลอกให้เราดูแลเขาตลอดชีวิตของเขา ด้วย ความดีความรักความเชื่อใจงานไม่ได้ทำความรู้ไม่มีเนาะ ในหัวใจณขณะนี้มันเกิดขึ้นกับหลายๆเคสแต่เคสนี้สุดท้ายแบบช้ำจนสุดอืมยกสมบัติทั้งเมืองไทยคลังเมืองไทยให้แล้วจบชีวิตของตัวเองคิดดู เอาจริงๆนะถ้าสมมุติว่าพี่เขามี เพื่อนคู่คิดหรือไปปรึกษาใครนะคะก็จะมีแนวสู้กันได้ ในระหว่างลูกเนาะเขารู้จุดอ่อนของเราเขารู้จุดอ่อนของเรายิ่งลูกเนี่ยไอ้ตัวร้ายลูกฝรั่งนี่บอกเลยนะอ่าอย่าลืมข้อนี้เป็นข้อคิดสติเตือนใจสะเทือนไปถึงเมืองไทยป้องกันได้ให้ป้องกันตั้งแต่ผัวมีชีวิตคำว่าพินัยกรรมอย่าให้เป็นพินัยกรรมที่ไม่เสร็จสมบูรณ์หรืออย่าให้พลาดกลายเป็นเราถือพินัยกรรมที่มันไม่ใช่ฉบับสุดท้ายของชีวิตเราไม่รู้หรอกว่าเขาไปปลดทำกันเมื่อไหร่ใช่ไหมในหัวใจแต่ณขณะนี้อ่าพอถึงเวลาจริงๆเราเนี่ยแทบล้มทั้งยืนเพราะชีวิตทุ่มให้กับผัวฝรั่งดูแลเขาสุดของสุดหัวใจพี่น้องคะ เนาะแล้วสุดท้ายต้องมาปิดชีพด้วยการ เอ่อ เหนื่อยล้ากับคำขู่เข็นของเขาแล้วความ ไม่รู้เนาะไม่มีความรู้ที่จะโต้ตอบเขา ได้จนสุดท้ายจะต้องบีบหัวใจตัวเองเซ็นยกให้กับเขาแล้ว ตัวเองจบชีวิตไปพี่น้องคะเอาตรงๆนะคะถ้าเกิดขึ้นแบบนี้หนึ่งเราได้จดทะเบียนสมรสสองถึงแม้เขาจะเขียนพินัยกรรมให้กับสามีก็ตามณปัจจุบันเราได้ความรู้จากบ้านคุณชัยแล้วก็หลายๆประสบการณ์นะคะอืม เมียฝรั่งทุกคนต้องสู้ ต้องมาโต้นะต้องมาเรียกร้องขอสิทธิส่วนสมรสเนาะส่วนของลูกเขาเนี่ยยังไงอ่ะเราไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาร้อยทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแต่อย่างน้อยเราก็ต้องมาลุกขึ้นสู้ด้วยศักดิ์และสีและต้องรู้ว่าสิ่งที่เรามีน่ะเราสู้แล้วคุ้มไหมใช่ไหมหนึ่งเราอยู่กับผัวมายี่สิบปีเราไม่รู้เลยเหรอว่าผัวมีอะไรบ้างนะคะอืมบ้านตีแล้วไปเลยอ่ะเอาแค่ห้าล้านหน่อๆอ่ะคนละสองล้านห้านะคะตีไปหน่อๆเลยบ้านหรือว่าเงินทองสด อ่ะแล้วก็บ้านที่ซื้อให้กับเราทางเมืองไทย ถึงแม้เราจะไม่ได้ทั้งหมดเราก็ควรลุกขึ้นมาสู้ให้ได้สักครึ่งหนึ่ง คนไทยเราจะเสียเปรียบก็ความรู้ไม่พอความกล้าไม่ถึงฝรั่งข่มได้ขู่ได้ คิดว่า อ่าสิทธิ์ของเขานะฮะเขาทำได้แต่ใจเราก็อ่อนนะ ใจเราก็ไม่แข็ง ใจเราก็ไม่เรียนรู้หาความรู้เพิ่มที่จะหาคนช่วยเข้ามาเรื่องนี้ยังไม่นานนะปีที่แล้วมาไม่นานแต่เป็นชีวิตที่ว่าแกอยู่แต่ในบ้านแกไม่ได้ไปคุกคีกับใครนะฮะความคิดคล้ายๆว่าขอความช่วยเหลือจากเพื่อนรอบข้างเอาตรงๆนะในต่างแดนเนี่ยเมื่อเกิดปัญหาชีวิตครอบครัวหรือปัญหาชีวิตแบบเนี้ยถ้าสมมติว่าเราออกไปคุยกับใครสักคนเนี่ยปากต่อปากนะยิ่งในโลกออนไลน์เนี่ยช่วยเหลือกันได้จริงๆนะคะทุกคน อ่าก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจว่าไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นกับเราในณสุดท้ายอ่าเราต้องเตรียมสติตั้งสติหาข้อคิดหาคนปรึกษาพี่น้องคะนะจะได้เอามาเทียบกับตัวเองและหาทางออกให้กับตัวเองอย่าได้ยอมโดยง่ายๆคำว่าฝรั่งไม่ไม่ใช่ลูกเรา ยามพ่อเขาดี นะยามพ่อเขาป่วยในชีวิตตอนพ่อเขามีอยู่เราดีหมดเพราะเราก็เป็นคนดูแลปฏิบัติพ่อเขาแต่ถ้าพ่อเขาตายไปแล้ว เราคือคนอื่นนะถ้าไม่มาทำร้ายเราก็ถือว่าโชคดีไปแต่อันนี้ชนิดว่าบี้เนาะที่นี่ไม่ให้ไล่กลับเมืองไทยยังเอารายการทางเมืองไทยยกขึ้นมา ตามเอานะจี้จนคนไทยต้องยอมคิดดู แล้วก็ฝากถึงทุกๆคนที่พูดว่าฝรั่งมีสิทธิ์ มาเอาสมบัติส่วนของพ่อที่ซื้อให้เมียในเมืองไทยได้ด้วยเหรอณปัจจุบันมีสิทธิ์นะฮะไม่ว่าพ่อเขาจะไปสร้างไว้ที่ไหนสิทธิ์ส่วนของเขาเนี่ยเขามีสิทธิ์ตามถ้าเขาจะเอาเรื่อง เนาะ และเรื่องนี้ยายจ๋าก็อยากฝากถึง เมียฝรั่งทุกคนไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นให้หาทางออกหนึ่งละสองนะคะ ถ้าสามียังอยู่พินิจพิจารณาคุยได้คุยเคลียร์ได้คุยเคลียร์คุยให้มันลงตัว เพื่อถ้าเขาจากไปเราไม่ได้ต้องการที่จะยึดทั้งหมดแต่ก็อย่า ให้รักษาส่วนสิทธิ์ของตัวเองนะคะแต่ก็ว่าแหละถ้าแบบนี้มันก็เหมือนโดนหลอกอะทั้งแต่ผัวแหละบอกว่าทำในพินัยกรรมให้เราทุกอย่างเพื่อดูแลเขาสุดท้ายเปิดแล้วไม่มีนะคะอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ให้เราควรเช็คทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับเราว่ายังไง นะคะทะเบียนสมรสสู้พินัยกรรมได้ไหม สู้ได้สิทธิ์ของทะเบียนสมรสได้เท่าไหร่ อ่าสิทธิ์ของพินัยกรรมไปได้เท่าไหร่มันก็จะบวกควบคู่กันไปคนที่ไม่ได้แต่งงานทะเบียนสมอ่าถ้าเขาทำพินัยกรรมไว้ให้สแตมป์อย่างถาวรไม่ใช่เป็นแค่ลายมือก็มีสิทธิ์ตามพินัยกรรมเช่นกันแต่ลูกเขาก็มีสิทธิ์ฟ้องเราถ้าฟ้องสู้กันจริงๆเขาก็จะได้สิทธิ์ส่วนของเขา นะส่วนที่เหลือสิทธิ์ของเราตามพินัยกรรมเราก็จะได้รับไปมันก็แค่นั้นณขณะนี้แต่หนึ่งสิ่งสำคัญคนไทยเราไม่ได้รู้กฎหมายในเชิงลึกจริงๆเพราะฉะนั้นเราจะมาโต้ตอบและสู้เพียงคนเดียวไม่ได้ก็ต้องหาคนช่วยเหลืออืมก็อย่างทนายแหละนะเออแล้วความรู้นี้ก็เราก็ได้จากข้อคิดแค่แนะนำแล้วก็เรื่องราวที่มันเกิดก็คุณชัยก็เอามาไลฟ์สด บอกทุกๆวันเนาะทนายถามว่าจำเป็นไหมต้องจ้างคุณชัยมันก็อยู่ที่คุณเลือก มันก็อยู่ที่คุณเลือกนะเลือกใครก็ได้ที่ช่วยเราได้อย่างมั่นใจเนาะคุณชัยก็มีประสบการณ์มามากกว่ายี่สิบกว่าปีมันก็มีทั้งเคสสำเร็จและเคสไม่สำเร็จและเคสไม่สำเร็จมันก็มีเหตุและผลของมันถึงได้บอกว่าอ่ามันไปตามลายลักษณ์หลักฐานและกฎหมายและเอกสารมันเป็นหลักสำคัญทุกอย่างมันต้องยึดที่ ความเป็นจริงนะคะไม่เอาปากเปล่ามาสู้กัน นี่แหละค่ะคือชีวิตที่เมียฝรั่งแต่ก็มีคนคอยแนะนำความรู้ให้เราได้มีทางออกเสมอเพราะฉะนั้นชีวิตเรามีค่าไม่ว่าถึงนาทีไหนก็พยายามอย่ายอมหรืออย่าปิดชีพตัวเอง เพื่อที่จะหยิบยกทุกอย่างให้กับคนอื่นเราหาทางออกให้กับชีวิตตัวเองก่อนนะคะทุกคนมีทางออกเสมอ